หลังจากจบเรื่องเอกภพวิทยาในอดีตแล้วก็เข้าสู่เรื่องนี้ต่อครับผม เรื่องกำเนิดเอกภพ เอกภพเกิดจากอะไร เราเกิดจากอะไรนะครับผม โอเค ทีนี้ เริ่มต้นกันเลย ในสมัยก่อนนะครับ มีทฤษฎีชื่อว่า steady state theory หมายความว่าไง หมายความว่าเอกภพจะมีสภาวะคงตัวไม่เปลี่ยนแปลง หมายเพราะฉะนั้นพูดง่ายคือไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ ก็คือเป็นเหมือนกรอบอะฮะที่เป็นอนันต์เนาะแล้วเราก็เดินไปเดินมาอยู่ในกรอบนั้นนึกออกไหมทีนี้ เอกภพเนี่ยฮะ แต่ว่าน้องอาจจะคิดว่าเอ้ย มันจะมีจริงได้ยังไง มีเนบิวลามีกาแล็กซี่เกิดใหม่ มีดาวเกิดใหม่ มีดาวแตกดับถูกไหมแต่ว่าความจริงแล้วนะครับเขามองว่าถึงว่าของพวกนั้นเนี่ยมัน พวกดวงดาวกาแล็กซี่จะมีการดับสูญและการเกิดใหม่เนี่ยแต่ว่า น้องจะเห็นได้ว่าเวลาดาวมัน ยังไม่เรียนเนาะแต่คือเหมือนกับว่า พอมันดับสูญไปเนี่ยครับมันก็จะมีดวงใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนเสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ มันก็เลยทำให้จักรวาลเนี่ยเป็นสภาวะคงที่ครับไม่มีจุดกำเนิดและไม่มีจุดจบ นะครับแล้วก็เป็นสภาพดังนี้นานแล้ว แล้วก็จะเป็นต่อไปชั่วกาลนาน ประมาณนี้นะครับผมแต่คราวนี้ คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยหมายความว่าจักรวาลต้องคงที่เป๊ะๆถูกไหมแต่ว่าอะไรแต่ว่า มันมีการตรวจพบครับการมีความเร่งของกาแล็กซี่อะ งงการมีความเร่งของกาแล็กซี่คือยังไง คือนี่ครับผมมันมีคนไปเจอครับผมว่า กาแล็กซี่เนี่ย กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลเราเนี่ย สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ เอ้ยเราอยู่ตรงนี้ มีกาแล็กซี่กาแล็กซี่กาแล็กซี่ กาแล็กซี่เต็มไปหมดเลย กาแล็กซี่ของเราเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ออกจากเรา ด้วยความเร่งครับ นึกออกไหมซึ่งความจริงแล้วมันดูเป็นไปไม่ได้เนาะถูกไหมที่จู่ๆที่กาแล็กซี่ทุกอย่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างกาแล็กซี่ที่อยู่รอบเรา ที่อยู่ไกลๆเราทุกอันนะครับจะวิ่งหนีเราหมดเลยถูกไหมถ้าคือตามทฤษฎี steady state เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อนข้างคงที่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยหมายความว่ากาแล็กซี่นี้ก็จะห่างเราไปเรื่อยๆถูกป่ะครับมันก็จะทำให้มันไม่คงที่ละโอเคเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหากับ steady state เนาะ มันจึงเกิดทฤษฎีขึ้นมาคืออีกอันหนึ่งคือ Big Bang Theory เป็นทฤษฎีที่น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ก็เขาว่าเอ็ดดังโคตรๆโอเค Big Bang บอกว่าก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าจะเกิดเอกภพเนี่ยมีแต่พลังงาน จนกระทั่งเกิด Big Bang ตุ้มเกิดเวลาขึ้นฮะ แล้วก็เกิดสสารขึ้นน้องงงเอ๊ะเวลาเกี่ยวกับอะไร เวลาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คือ เวลาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเอกภพเนาะถ้าไม่มีเอกภพจะมีเวลาได้ไหมลองคิดดูดีๆ คือน้อง เหมือนกับว่า มันเป็นเหมือนกับว่ากฎฟิสิกส์ของเอกภพของเราครับที่มันจะขึ้นอยู่กับเวลาคือเป็นโลกสี่มิติถูกไหมมี กว้างลึกกว้างลึกตึกกว้างลึก กว้างนะฮะมีกว้างมียาวมีสูงถูกป่ะครับเป็นสามมิติของเราแล้วก็มีมิติเวลาที่จะทำให้วัตถุเนี่ยขยับไปตามเรื่อยๆตามแกนอ้างอิงถูกป่ะถ้าไม่มีเวลา ก็จะไม่มีเอกภพขึ้นมาถูกป่ะ ฟังแล้วงงไม่เป็นไรเอาเป็นว่าจำไปแล้วกันว่าเกิดเวลาและสสารขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากบิ๊กแบงนะครับเอกภพตอนแรกเป็นจุด ตอนบิ๊กแบงเนี่ย เป็นจุดปุ๊บตูมแล้วก็ขยายฟึบ แล้วตอนพอขยายตัวเนี่ยฮะเหมือนกับว่ามีพลังงานอัดแน่นอยู่ในจุดอะครับพอระเบิดปุ๊บเนี่ยพลังงานก็ค่อยๆกระจายออกไปถูกไหมมันก็ทำให้เอกภพเย็นลงครับผมโอเคเพราะฉะนั้นหลังจากระเบิดก็จะค่อยๆเย็นตัวลงครับผม ทีนี้มาดูนิดนึงช่วงเสี้ยววินาทีหลังการระเบิดเนี่ยเอกภพร้อนมากๆร้อนขนาดที่ไม่มีอะตอมอะไร โทษครับ ร้อนขนาดที่เหมือนกับว่า ถึงจะเกิดสสารขึ้นแล้วเนี่ยแต่ก็ มีคือตอนนั้นจะเป็นสสารกับปฏิสสารอยู่ที่มันเป็นโมเลกุลเล็กๆปนๆกันเอ้ยไม่ใช่โมเลกุลโทษครับเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆครับปนๆกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็พลังงานสูงมากๆจนกระทั่งช่วงวินาทีที่10ลบกำลัง-12ถึง10กำลังลบ6เนี่ยครับที่ควาร์กเนี่ยจะเย็นตัวเย็นลงพอที่จะทำให้ควาร์กเนี่ยซึ่งเป็นอนุภาคมูลฐานที่สุดเท่าที่เราเจอตอนนี้ครับเกิดขึ้นมาได้หลังจากนั้นเนี่ยครับ พอถึงวินาทีที่10กำลังลบ6เนี่ยควาร์กเนี่ยก็จะรวมตัวกันเป็นโปรตอนและนิวตรอน โอเคพอถึง3นาทีปุ๊บโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยจึงรวมตัวกัน กลายเป็นนิวเคลียสของไม่ใช่ฮีเลียมนะ ฮีเลียมถูกแล้วครับโทษกลายเป็นนิวเคลียสของฮีเลียมขึ้นมาได้ โอเคนะนิวเคลียสของฮีเลียมหรือว่าบางทีก็เป็นพวกดิวเทเรียม ดิวเทเรียมก็คืออย่างเงี้ยฮะคือปกติเนี่ยไฮโดรเจนจะมี มวลเลขมวล1เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีเลขมวล2เขาจะเรียกว่าดิวเทเรียมขึ้นมาเนาะ โอเคทีนี้หลังจากนั้นครับผมอีก 300,000 ปีดูนะอันนี้3นาทีอันนี้ 300,000 ปีอุณหภูมิเอกภพลดลงเหลือ 10,000 เคลวินนะฮะซึ่งต่ำพอให้อิเล็กตรอนเข้ามาอยู่ในวงโคจรของนิวเคลียสเกิดเป็นอะตอมขึ้นมาหมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะตอมนะฮะมีแต่นิวเคลียส โอเคนะ ครับผม หลังจากนั้นอีกพันล้านปีครับจึงเกิดกาแล็กซี่และดาวฤกษ์ครับซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของไฮโดรเจนและฮีเลียม นะฮะ อันนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะไฮโดรเจนและฮีเลียมคือเกิดดาวฤกษ์รุ่นแรกสุดนะครับน้องพอรู้นะว่าดาวฤกษ์เนี่ยมีส่วนประกอบเป็นไฮโดรเจนและฮีเลียมเนาะเพราะฉะนั้นก็คือประมาณ 1,000 ล้านปีหลังบิ๊กแบงเนี่ยครับก็เกิดไฮโดรเจนไฮโดรเจน เย็นพอที่ทำให้ไฮโดรเจนและฮีเลียมเนี่ยฟิวชั่นกันได้นะเอ้ยโทษครับ เย็นพอที่ทำให้ไฮโดรเจนและฮีเลียมเนี่ย รวมกันเป็นก้อนได้แล้วก็เกิดฟิวชั่นขึ้นภายในนะครับผมหลังจากฟิวชั่นเนี่ย น้องน่าจะพอรู้จักปฏิกิริยาฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นเนี่ยคือ การรวม ธาตุ เลขมวลน้อย ให้เกิดธาตุเลขมวลเยอะ อ่าฮะประมาณนี้ทำครับรวมธาตุเลขมวลน้อยให้เกิดธาตุเลขมวลเยอะ เพราะฉะนั้นตอนแรกมีไฮโดรเจนและฮีเลียมเลขมวล1เลขมวล4รวมไปรวมมาก็จะเกิดธาตุหนักต่างๆ ที่อยู่ในปัจจุบันตั้งแต่คาร์บอนเหล็กอยู่จะยาวไปจนถึง ยูเรเนียม238นะฮะครับผมสรุปก็คือ ตอนแรกไม่มีอะไรนอกจากไฮโดรเจนกับฮีเลียมจนกระทั่ง เกิดการฟิวชั่นภายในดาวฤกษ์เนี่ยครับจักรวาลเอกภพของเราจึงมีธาตุที่หนักกว่าไฮโดรเจนและฮีเลียมเกิดขึ้นมาบ้างเนาะ โอเคทีนี้พอดาวฤกษ์สิ้นอายุขัยปุ๊บมันก็จะระเบิดครับ พอระเบิดเนี่ยไอพวกธาตุที่มันหนักกว่าไฮโดรเจนและฮีเลียมพวกคาร์บอนอะไรพวกนี้ครับที่มัน ถูกฟิวชั่นแล้วก็เก็บอยู่ในดาวเนี่ยก็จะระเบิดออกสู่จักรวาลแล้วก็เกิดเป็นดาวเคราะห์เกิดเป็นดาวหางเกิดเป็นอุกกาบาตเกิดเป็นอะไรก็ตาม ที่ไม่ใช่แก๊สที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนและฮีเลียมในปัจจุบันเนี่ยครับสรุปก็คือ เราเกิดได้เพราะดาวฤกษ์ใช่ตัวเราด้วยเนาะตัวเราก็มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบเป็นมีคาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบถูกไหมตัวเราเนี่ยครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการระเบิดของดาวฤกษ์ครั้งนี้ นึกออกไหมฮะไม่ได้มีอะไรพิก็คือเป็นก็เหมือน ก็คือความจริงแล้วเนี่ย ฝุ่นแถว ฝุ่นแถวๆระหว่างดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยครับกับเราเนี่ยก็มีจุดกำเนิดเดียวกันนะครับก็คือจุดกำเนิดมาจากการระเบิดของดาวฤกษ์ทั้งสิ้นเนาะ โอเค ทีนี้ถึง อย่างที่พี่บอกจะได้ไหมมันขยายตัวมันก็เย็นลงถูกไหมครับและตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเอกภพก็ยังขยายตัวอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ขยายตัวเร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วครับผมประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เมื่อกี้เราพูดถึง steady state theory แล้วพูดถึงปัญหาของมันใช่ไหมทีนี้เราพูดถึง Big Bang เราก็ต้องคุยกันบ้างครับว่าแล้วอะไรสนับสนุน Big Bang ล่ะ ถูกไหมอะไรทำให้อะไรเป็นหลักฐานยืนยันว่า Big Bang เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆอ๋ออันหนึ่งไอ้เมื่อกี้ที่พูดเรื่องเวลา อะไรเกิดอะไรเนี่ยครับไม่ต้องให้ความสำคัญมากเนาะก็คือเข้าใจไว้ก็พอว่าเอกภพระเบิดขยายตัวเย็นลงประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ หลักฐานที่สนับสนุน Big Bang อันแรกคือ Cosmic Background Radiation เอ้ย Cosmic Microwave Radiation Background ชื่อโคตรยากไม่เป็นไรเรามาดูกันช้าๆ Background เนี่ยว่าพื้นหลัง Microwave ก็คือชื่อคลื่น Cosmic คืออวกาศพูดง่ายคือคลื่นพื้นหลัง ที่เป็นไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังในอวกาศ อ่ะฟังแล้วงงกว่าเดิมคือ เรางั้นเรามาดูกันดีกว่าเนาะ เอ๊ะอันนี้ไม่มีโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวโม้ให้ฟังคืออย่างนี้ครับผม ตอนประมาณ20ปีที่แล้วเอ้ย30ปีที่แล้วเนี่ยครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง นี่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง เขาไปคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเขาคุมดาวเทียมอยู่ฮะ แล้วทีนี้ไอ้โทษครับเขาคุมพวก จานรับสัญญาณวิทยุอยู่ ทีนี้พอเขาสังเกตครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขา ทำการส่งทุกครั้งที่เขารับสัญญาณจากอวกาศเนี่ยมันจะมีคลื่นรบกวนครับ คลื่นรบกวน ที่เป็นไมโครเวฟ อยู่เสมอเสมอเลยฮะ เสมอนี่คือยังไง คือไม่ว่าเขาจะหันจานรับไปด้านไหน หรือว่าเขาจะหัน เอ้ยหรือว่าเขาจะลองรับสัญญาณตอนไหนเนี่ย มันก็จะมีคลื่นรบกวนเนี่ยกวนอยู่ตลอดเวลาทุกที่ทุกทาง ทุกเวลาเลยครับ จนเขาก็เลยสรุปออกมาว่าในอวกาศเนี่ยมีคลื่นนี้อยู่ คือทั้งอวกาศเนี่ยครับมีไอ้คลื่นไมโครเวฟเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยตัวตรงไหนของอวกาศก็จะเจอคลื่นนี้เหมือนกัน เขาจึงใช้คำว่าเป็น background เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นพื้นหลังของอวกาศ ทั้งอวกาศมีคลื่นนี้ทั้งสิ้นนึกออกไหมทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบิ๊กแบงล่ะ ก็โอเค ทีนี้เขาพบคลื่นนี้ปุ๊บเนี่ย น้องเคยรู้จัก black body radiation ปะ black body radiation เนี่ยครับเป็นทฤษฎีที่บอกว่า เอ้ยไม่ใช่ความจริงก็ไม่ใช่ทฤษฎีหรอกเป็นความจริงเนาะเป็นเหมือนสูตรนะฮะเป็นเหมือน วิชาอะไรกันวิชาที่บอกว่า วัตถุเนี่ยครับใดๆก็ตามที่มีอุณหภูมิเหนือ0องศาเคล0เคลวินเนี่ยจะแผ่รังสีออกมา อย่างเช่นเราตัวเราอุณหภูมิประมาณ37เราแผ่รังสีอินฟราเรดออกมานึกออกไหมเคยเห็นป่ะที่มันใส่ ตอนกลางคืนแล้วใส่แว่นอินฟราเรดไอ้นั่นก็คือแว่นนั้นก็จับรังสีจากตัวเราถูกป่ะโอเค แล้วทีนี้มีอะไรอีกล่ะ ก็อย่างเช่นดาวพวกนี้ฮะดวงอาทิตย์ ที่แผ่รังสีดวงอาทิตย์ที่แผ่แสงที่เรามองเห็นได้ออกมา ก็เพราะว่ามันมี อุณหภูมิที่เหมาะสม กับการแผ่รังสีไอ้กับการแผ่แสงที่มองเห็นถูกไหมแต่ความจริงคือมันก็แผ่คลื่นอื่นด้วยแค่เราไม่มองไม่เห็นหรือเช่นกองไฟเนี่ยครับน้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมกองไฟมีแสงแล้วมันต้องร้อนคำตอบก็คือแสงนั้นนะครับเกิดจากวัตถุที่ร้อน งงไหม ไอ้ black body radiation พูดง่ายก็คือ วัตถุที่มีอุณหภูมิ จะแผ่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง โอเคประมาณนี้เนาะคือวัตถุที่มีอุณหภูมินะครับจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งไมโครเวฟเนี่ยครับก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นกัน นะโอเค เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเราเอาคลื่นไมโครเวฟเนี่ยครับไปคำนวณดูว่าเอ๊ะงั้นอุณหภูมิของจักรวาลเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิเลยอย่างนี้นะคือก็คือ คือหลักการเนี่ยครับก็คือตัวเราเนี่ยอุณหภูมิประมาณ37ถูกไหมแผ่คลื่นอินฟราเรดถ้าเกิดว่า พวกกองไฟร้อนๆเนี่ยก็จะแผ่คลื่นแสงที่เรามองเห็นอะไรอย่างนี้นะแล้วที่เขาเช็คว่าไมโครเวฟเนี่ยอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เขาได้ว่าอุณหภูมิของคลื่นไมโครเวฟเนี่ยที่อยู่ในอวกาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.73 เคลวิน นะ 2.73 เคลวิน แล้ว 2.73 เคลวินแล้วมันทำไมล่ะ คือประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ ในทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยครับมีบอกอยู่ใช่ไหมฮะว่าพลังงานในอวกาศเนี่ยเอ้ยว่าตอนพลังงานในอวกาศเนี่ยจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆถูกไหม จำได้ปะ เป็นจุดระเบิด ขยายออกไป พอปริมาตรเพิ่มขึ้นพลังงานก็จะเจือจางเจือจางลงเรื่อยๆ แล้วคราวนี้ตามทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับพอเขาคำนวณมาแล้วเนี่ยเขาก็คำนวณออกมาว่า พลังงาน ของ พลังงานในเอกภพที่ยังเหลือจากการระเบิดบิ๊กแบงครั้งนั้นเนี่ยครับ มันจะประมาณได้ ให้เอกภพมันจะประมาณได้ที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ของวัตถุ 2.73 เคลวินพอดี นะประมาณนี้ โอเค สรุปก็คือคลื่นจากการคำนวณ การคำนวณของ Big Bang เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ยังหลงเหลืออยู่ในจักรวาลตอนปัจจุบันเนี่ยครับมันไปตรงกับการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า background กับการวัด cosmic microwave background จริงๆ มันจึงเป็นการที่ Big Bang เนี่ยสามารถอธิบาย Cosmic Microwave Background นี้ได้ และ Cosmic Microwave Background เนี่ยครับก็เป็นหลักฐานตัวหนึ่งเลยที่บอกว่า Big Bang เนี่ยสามารถเกิดขึ้นจริงๆ แต่สำหรับคนที่งงเรื่องนี้ก็จะสรุปให้เป็นว่า Cosmic Microwave Background เนี่ยครับเอาเป็นว่า Cosmic Microwave Background เป็นหลักฐานของ Big Bang เนาะสรุปไปเลยว่า Cosmic Microwave Background มีพลังงาน ตรงกับการคำนวณ จาก Big Bang Theory โอเคนะ สรุปตรงนี้นะครับ คือ Cosmic Microwave Background เนี่ย มีพลังงานตรงกับการคำนวณจาก Big Bang Theory เป๊ะๆเลย มันก็เลยเป็นหลักฐานนะครับว่าไอ้ Big Bang Theory เนี่ย เกิดขึ้นจริงๆเนาะ โอเค เดี๋ยวหลักฐานอันต่อไปคือเรื่องการขยายตัวของเอกภพ ซึ่งเราจะคุยกันในเทปหน้านะครับผม
มา บวกกันนั่นเอง ก็หมายความว่าตรงเนี้ยมี
กินไปดูความรู้ไปก็ได้นะคะ
ตรงนี้มี2คูณกันอยู่ 2n ตัว ถ้ามันจับมาคูณรวมกันหมดเลย มันก็ต้องมี cn บวก 2n ตัวจริงไหมก็คือเป็นที่